หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ระบบหล่อเย็นเครื่องยนต์ ระบบหล่อเย็นเครื่องยนต์ ระบบหล่อเย็นเครื่องยนต์คือ การรักษาอุณหภูมิทำงานของเครื่องยนต์ภายใต้สภาวะการทำงานทุกสภาพ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดใหม่ๆ เครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ ระบบหล่อเย็นจะไม่ดึงความร้อนออกจากเครื่องยนต์ เมื่อเครื่องยนต์ร้อนขึ้น ระบบหล่อเย็นจึงเริ่มดึงความร้อนออกจากเครื่องยนต์ และเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นถึงอุณหภูมิทำงาน ระบบหล่อเย็นจะดึงความร้อนออกจากเครื่องยนต์ประมาณ 45% ของความร้อนจากการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิง ระบบหล่อเย็นมีสองแบบ ได้แก่ หล่อเย็นด้วยอากาศ และหล่อเย็นด้วยของเหลว รถยนต์ส่วนมากจะใช้ระบบหล่อเย็นด้วยของเหลว ส่วนเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบิน รถจักรยานยนต์ และเครื่องยนต์เล็ก มักจะใช้ระบบหล่อเย็นด้วยอากาศ วิธีการหล่อเย็น การหล่อเย็นหรือการระบายความร้อนของเครื่องยนต์โดยทั่วไปมีสองวิธี คือ 1. การหล่อเย็นด้วยอากาศ มักใช้กับเครื่องยนต์ขนาดเล็ก โดยรอบของเครื่องยนต์มีครีบยื่นออกมาบริเวณฝาสูบและเสื้อสูบ ความร้อนจากเครื่องยนต์จะถ่ายเทผ่านครีบ 2. การหล่อเย็นด้วยของเหลว ใช้การผสมกันระหว่างน้ำและอากาศ เครื่องยนต์จะถูกออกแบบให้เสื้อสูบและฝาสูบมีผนังสองชั้น โดยมีที่ว่างระหว่างผนังกระบอกสูบ ให้ของเหลวไหลเวียนรอบๆกระบอกสูบและห้องเผาไหม้ เพื่อดูดความร้อน ของเหลวที่ใช้คือ น้ำ และมักผสมสารบางอย่างลงไปเรียกว่าสารหล่อเย็น เมื่อสารหล่อเย็นไหลผ่านเครื่องยนต์จะดูดซับความร้อนออกจากเครื่องยนต์ สารหล่อเย็นที่ร้อนจะไหลผ่านไปยังรังผึ้ง หม้อน้ำ และถ่ายเทความร้อนให้กับหม้อน้ำ ความร้อนจากหม้อน้ำจะถ่ายเทต่อไปยังอากาศพัดผ่านหม้อน้ำ น้ำหล่อเย็นจะเย็นลงและไหลเข้าไปหล่อเย็นเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่ง การไหลเวียนของน้ำหล่อเย็นอาศัยแรงดันของปั๊มน้ำ โดยมีพัดลมที่ถูกขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์ผ่านสายพานตัววี ช่วยให้ลมพัดผ่านได้ดีขึ้น เป็นวิธีที่ใช้กันมากในระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์รถยนต์ ส่วนประกอบของระบบหล่อเย็น 1. หม้อน้ำ 2. ปั๊มน้ำ 3. โพรงน้ำ 4. พัดลม 5. ปลั๊กอุดช่องหล่อ 6. ฝาหม้อน้ำ 7. สายพานขับ 8. เทอร์โมสแตท การตรวจสอบน้ำหล่อเย็น การตรวจสอบน้ำหล่อเย็นมีขั้นตอนการตรวจสอบมีดังนี้ 1. หมุนฝาหม้อน้ำทวนเข็มนาฬิกาประมาณ1 ใน 4 รอบ 2. กดฝาหม้อน้ำลงแล้วหมุนต่อไปอีก1 ใน 4 รอบ 3. ถอดฝาหม้อน้ำออก 4. ตรวจสอบคุณลักษณะของเครื่องยนต์เพื่อให้แน่ใจว่าใช้ฝาหม้อน้ำถูกต้อง 5. ตรวจสอบน้ำหล่อเย็นเกี่ยวกับ ระดับน้ำหล่อเย็นที่ถูกต้อง ความสะอาด น้ำหล่อเย็นต้องสะอาดปราศจากสนิม น้ำยาที่เติมลงในหม้อน้ำ เพื่อป้องกันสนิมและเพิ่มจุดเดือดให้แก่น้ำ และลดจุดเยือกแข็งให้ต่ำลง การตรวจสอบด้วยตาเปล่าเกี่ยวกับการรั่วไหล บริเวณที่ตรวจมีดังนี้ 1. รังผึ้งหม้อน้ำ รอยต่อของถัง และปลั๊กถ่ายน้ำ 2. ประเก็นฝาสูบ 3. ท่อน้ำและข้อต่อระหว่างท่อน้ำกับส่วนต่างๆ 4. ซีลปั๊มน้ำ 5. ชุดส่งสัญญาณอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น 6. ปลั๊กถ่ายน้ำมันของเครื่องยนต์ การบริการสายพานขับและฟูเล การถอดสายพานตัววี มีขั้นตอนดังนี้ 1. ให้คลายสลักเกลียวยึดจุดหมุนของอัลเทอร์เนเตอร์หรือไดชาร์จ และคลายสลักเกลียวปรับ 2. ดันไดชาร์จเข้าหาเครื่องยนต์ สายพานจะเริ่มหย่อนลง 3. กลิ้งสายพานพัดลมออกจากฟูเลของไดชาร์จ ฟูเลของเพลาข้อเหวี่ยง และฟูเลของปั๊มน้ำ 4. ถอดสายพานพัดลมออก การตรวจสอบสายพานพัดลม มีขั้นตอนดังนี้ 1. ตรวจความเป็นมันของผิวด้านข้างของสายพานตัววี ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่ามีการลื่นไถลของสายพานหรือไม่ 2. สายพานต้องเข้าที่เหมาะสมกับฟูเล ถ้าเข้าที่ไม่ถูกต้อง แสดงว่าสายพานสึกหรือใช้ผิดขนาด 3. ตรวจสอบความเสียหายของสายพาน เช่น รอยร้าว การฉีกขาด หรือการเปื้อนน้ำมันหล่อลื่น 4. ตรวจสอบฟันของสายพานแบบร่องฟัน และตรวจสอบร่องสายพานของสายพานหลายร่องเกี่ยวกับรอยร้าวและการฉีกขาด การตรวจสอบฟูเล มีขั้นตอนดังนี้ 3. ถ้าฟูเลมีการสึกหรอ ควรเปลี่ยนฟูเลใหม่ 1. ตรวจสอบฟูเลต้องอยู่ในแนวเดียวกัน 2. ตรวจสอบการสึกหรอที่ผิวด้านข้าง และที่พื้นของร่องฟูเล การใส่และปรับสายพานพัดลม มีขั้นตอนดังนี้ 1. ให้ปฏิบัติย้อนกลับกับการถอด 2. สอดคานไม้เข้าไปในช่องว่างระหว่างอัลเทอร์เนเตอร์กับเครื่องยนต์ 3. โยกคานไม้เพื่อให้สายพานตึง 4. ตรวจสอบความตึงที่เหมาะสมกับสายพาน 5. ขันสลักเกลียวยึดและสลักเกลียวจุดหมุนให้แน่น หลังจากปรับความตึงเหมาะสมแล้ว การถอดและการติดตั้งปั๊มน้ำ การถอดปั๊มน้ำ โดยทั่วไปมีขั้นตอนคือ 1. ถ่ายน้ำหล่อเย็น คลายก๊อกถ่ายน้ำที่หม้อน้ำและเสื้อสูบ ถ่ายน้ำลงในภาชนะที่เตรียมไว้ 2. ถอดสายพานแล้วขันน็อตยึดฟลูอิดคัปปลิ้ง 4 ตัว จากนั้นถอดพัดลมพร้อมกับถอดฟลูอิดคัปปลิ้งและฟูเลปั๊มน้ำ 3. ถอดฝาครอบสายพานไทม์มิ่ง ถอดสปริง และดึงลูกรอกสายพาน 4. ถอดโบลต์ 6 ตัว ขาเกี่ยวสปริง ปั๊มน้ำ และประเก็น การตรวจสอบปั๊มน้ำ โดยทั่วไปมีขั้นตอนคือ 1. ตรวจสอบซีลปั๊มน้ำ ต้องแน่ใจว่าไม่มีน้ำหล่อเย็นรั่วออกทางรูระบาย ถ้าจำเป็นให้เปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่ 2. ตรวจสอบลูกปืนปั๊มน้ำ ต้องไม่มีเสียงดังและไม่ติดขัด ถ้าจำเป็นให้เปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่ 3. ใช้เครื่องมือพิเศษอัดหน้าแปลนฟูเลออก 4. ใช้เครื่องมือพิเศษอัดหน้าแปลนอันใหม่ให้ความสูงของหน้าแปลนอยู่ในค่าที่กำหนด ซึ่งความสูงหน้าแปลน 77 มิลลิเมตร หรือ 3.03 นิ้ว ถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนหน้าแปลนฟูเล การประกอบปั๊มน้ำและติดตั้ง ให้ปฏิบัติย้อนตามขั้นตอนเดิม การถอดและการติดตั้งเทอร์โมสแตท การถอดเทอร์โมสแตทโดยทั่วไปมีขั้นตอนคือ 1. ถ่ายน้ำหล่อเย็นออก แล้วถอดท่อน้ำเข้าหม้อน้ำออกจากเครื่องยนต์ 2. ถอดทางน้ำออกโดยถอดโบลต์ 3 ตัว ทางน้ำออกและประเก็น 3. ถอดเทอร์โมสแตท การตรวจสอบเทอร์โมสแตท 1. จุ่มเทอร์โมสแตทลงในน้ำ และค่อยๆ อุ่นให้อุณหภูมิสูงขึ้น 2. ตรวจสอบอุณหภูมิการเปิดและระยะเปิดของลิ้น ถ้าอุณหภูมิการเปิดของลิ้นและระยะเปิดของลิ้นไม่อยู่ในค่ามาตรฐาน ให้เปลี่ยนเทอร์โมสแตทใหม่ อุณหภูมิการเปิดของลิ้นคือ 86 ถึง 90 องศาเซลเซียส หรือ 187 ถึง 197 องศาฟาเรนไฮต์ ระยะเปิดของลิ้นคือมากกว่า 8 มิลลิเมตรที่ 100 องศาเซลเซียส 3. ตรวจสอบการดันของสปริง เมื่อเทอร์โมสแตทปิดสนิท ถ้าไม่ปิดให้เปลี่ยนเทอร์โมสแตทใหม่